สบายดีพี่น้อง พบกับเฮาคือเก่าคือเดิม สวัสดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านเนาะ ที่อยู่ลาวอยู่ไทยและก็ทุกประเทศเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันนี้สิไปเดินตลาดพี่น้อง สิไปตลาดบ้านนาหอยปังพี่น้อง บ้านพ่อมิตี้ ไปเบิ่งเสื้อผ้าให้ลูกพี่น้อง เสื้อผ้าให้ลูก เสื้อผ้าลูกข้อยน้อยหมดแล้ว ล่าสุดน้องฝากมาแต่ไทย ได้หลายเดือนแล้วเด้นี่ 2 เดือนแล้วบ่ ทันได้ซื้อเพิ่ม ตอนนี้นี่นางอัน มันห้อย มันน้อยอยู่แล้วพี่น้อง ไปเลาะเบิ่ง ก่อนอื่นสิไป เฮาแวะฮ้านซ่อมก่อน โอ้ย ทางขาดพี่น้อง ไปแวะฮ้านซ่อมก่อน คือควันแท้ น้ำมันเครื่องเบิดบ่ ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกัน ฮ้านซ่อมเปิดแล้วบ่ เปิดแล้ว ให้หมอลัดคิวเฮ็ดให้ก่อน ลูกก็ให้พ่อลูก เฮ้ย เช็คเบิ่งรถให้เฮาก่อน น้ำมันเครื่องมันคือควันแท้ เปลี่ยนอะไรได้บางหัน บ่รถก็เปียกมึงดู <laughs> ก้นเปียกเบิด ตายเลยบ่เฮ้ย เสือรถนะ ว่าเลยนะ เท่าไรทมเสือรถนี่ลือ เออ ก้นรถ อันบ่รถนี่ เปียกเบิดละก้นนี่ 120 บ่ เบิ่ง เบิ่ง เอาน้ำมันเครื่องก่อน เปลี่ยนแล้วว่าหา มันคือควันแท้ มันลมแฮงบ่จักเนาะ บ่ไปนตาสิเหลือเด้ พู้นแหละ ซกหนาพู้นละบัดนี้ คัน ป.5 ม.4 ม.7 แล้วเขาปกติ ห้องธรรมดาน่ะไปส่งปึ้มที่เช้าอะ อันมาแล้วก็แล้ว เพิ่นก็สั่งให้พัก มันมีอยู่บ่ลือ มันคือควันคักแท้
รวมแฮง
เออ มันรวมแฮงเด้ มันก็ยังอยู่
รวมแฮงแล้ว
โอ้ยสอเด้เนาะ เท่าไดตัวผ่าเครื่องฮะ เท่าไดตัวเฮ็ดใหม่นะ
เดี๋ยวซื้อสูบใหม่ป่ะ
จังหวะนี้แหละ
จะไปซื้อสูบมัน มันดอกว่าวมัน เอาตัวดีมาใส่ก็2,000ไป
2,000 ปลาย
ของไทยเลย
เด้มันก็ยังหลายเติบอยู่
แต่นอกจากนี้กลายเป็นคนขี้ลืมเลยเด้
กิน
ในหลังตู้เย็นมันก็มี
2,000 ปลาย รวมแห้งรถนะควันกุ้มๆ ไปพี่น้องแล้วเลย 100 อ่านนี่สิช่วงอันเปลี่ยนเครื่องใน 2,000 สิถามก็เบิ่ง ถ้าแม่นเฮ็ดก็เฮ็ดบ้านใหญ่อยู่กับม่วงเนาะ ควันแห้ง เทียนก็เปลืองขนาด ตลาดปิดแต่ว่าจ้างคนสวย สวยเลยไป แน่เลิกไปแหละ แน่เลิกไปแหละ ไปหาเบิ่งก่อน ปาดโถ่ ใส่เครื่องเล็กน้อย โอ้ย ใส่เบิ่ง เบิ่ง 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 โตเท่าใดนี่นะ สิบ่น้อยบ่เนาะ 15 บ่ 25 ใส่ตัวเป็นสูทเด้ สูทเท่าใด โอ้ เพลง ปิดเพลง เออ มาเบิ่งดู แม่ก็สิเอานำตัวหนึ่ง เท่าใดแล้วเครื่องลูกนี่ 100 บ่ เอาอีกก่อน ใหญ่โพด สะเครื่องแล้วแหละ สะเครื่อง เออ ตัวนี้ เด้ นี่มันเป็นสูทกันนี่ เออ นี่เป็นสูทกัน กับสีได้ว่า บัวที่ซื้อเมื่อยังสิน้อย ส่งเจเจนี่มีแล้ว แดด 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 เฉพาะจังเก็บไว้เนาะ ข่อยละมาสะกะดอก ลามเว้ย ได้100หาเบิ่งอีกก่อน เสื้อชิ้นนี้ ตัวนี้ ใส่ จับในเซวาเมื่อกี้นี่วะ ยากเด้เนาะ อื้อส่งอันนี้ตัวเท่าไหร่วะ เอาอีก มันก็เป็นสูตรอยู่ได้หากมันบ่เห็นสูตรมัน หน้าตัวนี้ขอยจับมาผัดเป็นสูตร นี่ขอยจับมาผัดเป็นสูตร ตัวนี้ได้สูตรมันตัวนี้บ่แม่นบ่ เบอร์ 1อันนี้ บ่แม่นสูตรมันส่ง เสื้อเบอร์ 3เสื้อมันต้องเอาเบอร์เครื่องมันต้องเบอร์ 3แล้วอีร้อยนะ ส่งผัดบ่มีฮอตเบอร์เนาะ ตัวนี้100แล้วบ่นี่จักสุด สามบ่ สองตัวนี้เด้ สุดหนึ่ง
พอดี200 200
200 200เท่าไหร่
225
225นี่อีกตัวหนึ่งหด250บ่ เป็นเท่าไหร่เลย200เท่าไหร่250บ่ เพิ่งสิใส่อีกเนาะ300ซะ ตัวเท่าไหร่อันนี้นะ20 บาท ตัวนี้ เอาหลายเลยเจ้าหน่อยเพราะว่า เมื่อผัดหนุ่งบ่ได้ซะ เอาแผ่นิ่มๆพี่ดอก เท่าไรนี่ โตเท่าไรก็
มันก็เป็น
มันก็แยกแล้วเนาะ
ก็เป็นชุด
เป็นสูตร เอาลองเบิ่งสูตรกับสินุ่งได้บ่ เสือสินุ่งบ่ได้ป่ะจ๊ะเอาอีกสูตรหนึ่งเท่าไร50เนาะพอดี300เนาะ พอดี300เนาะ มาปิดตลาดให้เข้าเจ้า <laughs> คนสุดท้าย เอ้ย เฮามาปิดตลาดให้พี่น้อง มาเบิ่งเครื่องอีกเบิ่งบ่คักนะพี่น้องมาเบิ่งอีกอยู่เฮือนปะ มาเบิ่งอยู่เฮือนอีกมาบ่แม่นชุดมันฮอดแหละ พี่น้องอย่าโทษคุณโน่เด้อลืมคักอีหลีของมะเดี่ยวนะ เดี๋ยวบับแล้วทำจังเอาเด้อป้าไปฝ้าวแห้งสุดนี่นะเฮ้ยร้อยก็หายอยู่เฮ้ย 300แล้วนี่นะ บ่ได้ของมะเดี่ยว น้อยอยู่แม่ เฮาบ่อยากน้อย
สิอากาศมันน้อยนะครับ ขี้แห้ง
คันบ่เอาเบิดชุดเขาก็บ่ให้ส่งนะ การหันส่งนะมีตัวน้อยๆ ส่งชุดกับชุดตัวนี้มันใหญ่แน่ คันบ่เอาเบิดชุดเขาก็บ่ให้
อันนี้มันน้อยนุ่งบ่ได้
เฮ็ดได้สักคันบ่ซื้อเบิดชุดเขาก็บ่ให้ คันสิเอาสลับกับชุดตัวนั้นก็บ่ได้
อันนี้ยังว่ามันใหญ่ มันเพิ่งแน่ ตัวนี้น้อยตัวนี้
ขี้แห่ โอ้ย จกยังมานะ
เบิ่ง 500
นุ่งมึงดูแม่ส่งนะ นุ่งส่งให้ดู นุ่งส่งดูจักโตพอในซักลองมึงดู
มันก็นุ่งได้อยู่เด้
ส่งอะนุ่งได้ หากเสื้อนะมันน้อย
เสื้อตัวนี้มันน้อย เบิ่ง 500
ลองมึงลูก ลองมึง
ส่งก็น้อย มันส่ง
เด้
พอดี
พอดีตัวนี้นะ คันได้ส่ำนี้เบิดน่ะมันก็คักแหละ มาก็ได้ เอาผัดเสียดาย แต่ว่าได้แต่ส่ง ซื้อเสื้อมาผัด
บ่เอาเสื้อก็ราคาส่ำเก่า
นุ่งลองมึงดูแม่เสื้อนะ
เสื้อตัวนี้
แกะ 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 แกะนมเล็กน้อย แกะ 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 ขี้โพ ขี้โพ ปุ้ย โพดโพอีหลอย ลอยเอ้ย ยาย อ้ายบ่ได้หักบ่สนดอกอ้ายนะ หายก็บ่หายก็อย่า มันค่าค้าง
ค้างไปยังคือยานเถอะยาว เบิ่ง เอานั่งนะ
นั่ง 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 ให้แม่นุ่งให้ ไปเขาจะเลิก บ่ทันไปปิดตลาดให้เขา คนสุดท้ายเรียรอ
จะไปมาแต่เช้าเขาก็บอกว่า
บัดหมู่สิ แต่ละมื้อบ่ได้ให้ บัดหมู่สิไปซื้อเครื่องให้ บัดให้ตั้งแต่ตื่นมา ผู้เป็นบ้า
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อย่าแกะ <laughs> บ่อยากนุ่ง
นี่นะแม่ซบ
ลองมึงก่อน ปาดโธ่
แก้เสื้อแล้วอ่านว่าสิได้ลงน้ำ
เบอร์ 3 ผู้เด้อเครื่องค่ะ
เด้เด้ลงเด้เด้เด้
ผิดได้แม่นุ่งค่ะนะ
อ่ะ เออ
หมอดีใจว่ะ หมอดีใจว่า เออ เด้นุ่งได้อยู่
เออ พอดี
พอดี
ไป ทำมางามเด้อ
เบิ่งให้อีแม่เบิ่งนะลูก ว้าย
งามเด้อ
เครื่องไผอันนี้ เครื่องไผอันนี้ ป๊าดโถ ซุมนี่นุ่งได้บ่ มีก่อนนะมันน้อยอันนี้
บ่ลงได้ สำคัญหมดแหละ ตัวนั้นเดี๋ยวว่าน้อยลดกันยังน้อย
บ้า ตัวนั้นใหญ่สุดได้สูงนะ สีบัวนี่มันอยากน้อยนี่
ลงได้อันนี้
นุ่งได้ดอกเนาะ นุ่งเลยบ่เฮ้ย บ่ซักบ่ ฮะ มึงดูมากมากกับถุงนะ จักจกคือหยัง ผู้แม่ แม่มาใส่เครื่อง
นี่ตัวมันน้อย
บ่ได้น้อย ส่ำกันกับตัวนั้นนะแม่ อันเดียวกัน
เบอร์
มัน เออ มันแพอ่อนๆ แพนิ่มๆ เอ๊ะ ใส่ชุดใหม่ปานนี้กระเต็กมัน ปุ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อง ร้อย มุทิตา มุทิตาเอ้ย จะ
โดย
ฮะ
โดย
ได้ชุดใหม่ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊าย
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายพ่อเมื่อวัน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อย่ามาไหน บ๊ายบาย ให้บ๊ายบายนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย แม่เบิ่งนี่
งามแท้บัด
บ๊ายบาย ปุ้ย
เห็นหน้าหมู
หมู หมู ซบหมู
ซบหมูดู
ซบหมู
เห็นไหม บ่เห็นจับลืมเลย
บายบายก็บายบาย อุ้มขึ้นพุ้น คันอุ้มขึ้นเลยบายบาย คันนั่งอยู่ซื่อเลยบายบาย คันอุ้มเลยคิดว่าสิพาไปเลยบายบาย ลาเด้อเพียงเด้อ ปาโท ใส่
ลา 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 ลาพี่น้องเอาไว้ ลาพี่น้อง
ลาไว้ ลาไว้ ก่อนว่ามันสิขับขี้แห่ว่าซั่น หาก็อยากเนาะอยู่ เออ ค่ะมันพอดีเนาะ โอ้ย คันฮู้ว่าพอดีแบบนี้ก็เอาคู่สีแล้วตอนนี้นะ
อ้าว
คือว่าสีนะ บายบายก่อน บายบายก่อน บายบาย บายบาย เออ บายบาย บายบาย มันเวลา อ่ะ บายบาย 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 บาย อ่ะ ลา ลา จุบลา จุบลา โอ้ย
บายบายนะไหม
โอ้ย
บายบายนะ เออ
ตีเผื่อ FC
บายบาย
ตีเผื่อ FC
บายบาย บายบาย
บาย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 
บายบาย บายบาย
บายบายนี่ลูก บายบายนี่ เป็นอยู่หั่งบ่อยากเฮ็ด คันอุ้มลูกเลยบายบายโลด
จุบละ ทุ
ทุ เออ ทุ ทุ
ทุ